สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผมเมื่อกี้เพิ่งปล่อยคลิปของปู่สำทำเกษตรไปนะฮะ ก็ประมาณสักสิบนาทีเลยเดินมาหาแม่นะมาดูแม่แม่กำลังนั่งดูคลิปปู่สำทำเกษตรพอดีเลย นั่นนะ นี่กำลังนั่งดูคลิปปู่สำทำเกษตรพอดีเลย ได้บรรยากาศด้วยนะ เอฟ ซี ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะฮะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย โอ้วิวดีนะเนี่ย ได้ได้บรรยากาศมากเลยตรงนี้ ชีต้าก็มา เอ่อเนียนเลยอ่ะ เดี๋ยวดูแม่แม่ดูคลิปปู่สำทำเกษตรอยู่ นี่ พ่อบรรยายนะ เอฟ ซี ตอนนี้ เป็นคลิปแรกของปู่สำทำเกษตร
เมื่อยังบ่นิ่ง
แม่บอกมือยังไม่นิ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูคลิปไปก่อนเดี๋ยวจะสัมภาษณ์แม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นไงแม่ดูคลิปพ่อ
มือยังไม่นิ่งเพราะว่าแกทั้งเดิน ทั้งถ่าย ต้องยืนนิ่งๆแล้วถ่ายแล้วค่อยเอียงกล้องไปดีกว่า
อ๋อ
บรรยายไป
เดินไปแล้วก็ถ่ายไป
เดินไปถ่ายไปแบบนี้มันก็เดืองหน้าเดืองหลัง
เดืองหน้าเดืองหลัง
เอฟ ซี ลายตาแล้วนะ
เอฟ ซีจะงงนะใช่ไหมแม่ ให้แม่วิจารณ์คลิปของพ่อนะฮะตอนนี้ในส่วนที่พ่อถ่าย
เออ ต้องต้องยืนถ่ายแล้วก็ค่อยเอียงไปเอียงไป
อ่า
นี่แกทั้งเดิน
อ่ารุ่นพี่รุ่นพี่
เออทั้งเดินทั้งพูดมันก็เดืองหน้าเดืองหลังสิ
เดืองดังเดืองดังใช่ไหม
เออ
อืม
ต้องยืนที่เดิมแล้วก็บรรยายไป
อืม นี่ ได้แล้วพ่อปล่อยปล่อยคลิปให้พ่อแล้ววันนี้ แกน่าจะดีใจนะวันนี้ นั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะฮะ
มานั่งชมอยู่ใต้มะม่วง
ชมวิว
อากาศดีดี
นี่ฮะอากาศดี
ค่ะ
เย็นเย็นเนาะแม่เนาะตรงนี้
เย็นๆอ่ะ
เย็นเย็นมากเลย
อืม
แล้วก็ อ่า อยู่ใกล้บ้านด้วยใกล้บ้านด้วย
อ่า ได้มาปรับปรุง
อืมค่อยๆทำไปเมื่อกี้แม่ก็ ถางโยงถางหญ้าเนาะเนี่ยเน่งลงคลิปของปู่สำลงไป
อืม อ่า
ได้ดูหรือยัง
ดูแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
เออก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าแกก็
อ่า
มือยังแกว่งไปแกว่งมาอยู่เพราะว่าถ่ายถ่ายยังไม่
ครับ
ยังไม่โฟกัสไปที่ไอ้ ที่จะสาธิต
ฮะ <laughs>
ประมาณนี้
ก็คือยังเพิ่งเหมือนเพิ่งฝึกหัดนะฮะ
เออ มันก็ต้องเกร็งเหมือนแม่นี่แหละเกร็งอยู่เหมือนกันแหละยังไม่คล่อง
ครับ แรกๆเนาะแม่เนาะ
แรกๆก็ ค่อยพัฒนาตัวไปไม่ฝันว่าจะได้มาอยู่ในโซเชียลก็ได้มีมีความพร้อมอะไร
อืม อ
เราก็อืยู่แต่
ม
ค้าขายอยู่ไร่นา
อืมอืมอืม
ตามวิถีชาวบ้านชาวบ้านเนาะ
อืม
ไม่ได้เตรียมพร้อมว่าจะฝึกจะอะไร
อืม
ก็เพิ่งมาได้ ไอเป็นเข้าโซเชียลตรงที่เหน่งมานี่แหละเออ
เออจริงว่าแม่คือ
เออ
เอฟ ซี ครับคือ
เออ
ผมก็ไม่คิดนะว่าชีวิตครอบครัวของพวกเราเนี่ย
เออ เออจะ
จะได้มาอยู่ในโซเชียล
พวกผันมาอยู่แบบนี้
แบบว่าจะมีคนรู้จักอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออก็ก็รู้อยู่ชาวบ้านเราก็รู้กันอยู่แต่ว่าไม่ไม่นึกว่าจะไปไกลขนาดนี้
คนรู้จักแบบว่า
ไม่ ไม่นึกว่าจะเอ่อ
อ่า เป็นหลัก
กว้างไกลขนาดนี้ <laughs> เออ
พัน ประมาณนี้หลักพันหลักหมื่น <laughs> มันมันมันพลิกผันอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่น พลิกผัน
เทคโนโลยี
เออ
แล้วเป็นไงแม่ว่าพ่อเย็นนี้จะทำตัวยังไงเนี่ย
เออ
มาดูต้องมานั่งดูคลิปตัวเองเนี่ย
เออแกก็ ลุ้นอยู่
เลื่อน เอฟ ซี ครับ เมื่อตอนเย็นนะครับเพิ่งลงคลิปของปู่สำทำเกษตรลงไปนะฮะ ไม่แน่ใจว่าพ่อ ปู่สำเจอ เห็นหรือยัง
ยังยังยัง
ยังเหรอ โอ้พ่อยังไม่ได้ดูเลย
ไม่รู้
เดี๋ยวให้พ่อเช็คก่อน
เออเดี๋ยวเปิดเช็ค
ลงคลิปแล้วนะพ่อ
เหรอ
อืม
อ้าวขอบคุณมาก อ๋อ
คือ เป็นไงพ่อ
อ๋อ เจอแล้ว ห้าร้อยหกสิบ
เท่าไหร่นะพ่อ
เพิ่ง ห้าร้อยหกสิบ
ห้าร้อยหกสิบ
โอ้พันแล้วพันแล้ว
พันแล้วโอ้
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งพันแล้วโอ้ดีใจสุดยอดเลย
เนาะวันนี้
ดีใจดีใจ
คนคนคอมเมนต์เท่าไหร่พ่อตอนนี้
คนติดตามคนติดตามพันสองแล้ว
คนคอมเมนต์เท่าไหร่แล้วตอนนี้
เดี๋ยวยังไม่ให้ดู คนคอมเมนต์หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
โอ้พ่อจะ พ่อจะตอบทันไหมเนี่ยคืนนี้
<laughs> ก็ให้แม่ตอบ
ให้แม่ตอบให้ โอ้โห
ให้แม่เตรียมมาโอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> ดีใจดีใจ ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว เออหนึ่งร้อย ยี่สิบแปด
อืม
ถือว่าดีไหม
ถือว่าเยอะถือว่าเยอะพ่อ
โอ้เกมนี้สุดยอด สบายดีใจดีใจ เอฟ ซี เมเดย์นะที่ช่วยส่งเสริมและช่วยดัน ขอบคุณ เอฟ ซี เมเดย์ ขอบคุณย่าหน่อย เอฟ ซี แม่ย่าหน่อยนะที่ช่วยดันด้วยกันนะขอบคุณมากครับ
อืม นึกว่าพ่อไปไหนนะฮะมาแอบนั่งดูคลิปตัวเองอยู่ตรงนี้นี่เอง พ่อเป็นไงบ้างหลังจากที่ตอนแรกผมไม่ได้ดูตอนนี้ได้ดูแล้ว
ไม่ดูแล้ว
มีคอมเมนต์อะไรน่ารักน่ารักไหม
โอ้ยังยังตอบไม่ได้น่ารักทุกทุกคำคอมเมนต์เลย
น่ารักทุกคอมเมนต์เลย
น่ารักทุกคอมเมนต์ ขอให้ปู่สำสู้สู้สบายจะติดตามดูโอ้ดีใจดีใจ ปู่สำรู้สึกดีใจไม่เคยดีใจมาขนาดนี้มาก่อน อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี นะทั่วโลกดู ไม่รู้ว่าที่ไหนที่ไหนก็ขอบคุณ คิดดีทำดี ก็เห็นคอมเมนต์ทุกทุกคนนะถ้าจะ จะจะตอบคอมเมนต์เสร็จก็ประมาณเที่ยงคืนนะ
<laughs> เที่ยงคืน
<laughs> เพราะว่าเราเรายังไม่เคยแล้วก็อาจไปดูเหมือนคุณย่านะ
อ่าอาจจะตื่นเต้นอยู่
คุณย่าก็ตื่นเต้นอยู่ เออก็ ก็ยังรู้ว่าเออนิดๆหน่อยๆก็จะอ่านไปคอมเมนต์ไป ตอบคอมเมนต์น่ะที่จริงแล้ว ก็จะตอบให้ เอฟ ซี รู้ว่าเราทำอะไรเป็นอะไร ในความคิดก็ว่าถ้าสิ่งไหนที่ก็จะตอบ เอฟ ซี นะแนะนำ
อ๋อ
แนะนำยังไงบ้าง
ก็แนะนำว่าให้ตอบคอมเมนต์ ตามที่ เอฟ ซี ถามมาก็ตอบตามที่เขาถามมา
อืม
แต่ละแต่ละท่านจะถามมาไม่เหมือนกันเราก็ต้องตอบให้ตรงประเด็น พยายามตอบให้ตรงประเด็นแล้วก็ เนื้อหาสาระที่มันสลัดสลวยหน่อย <laughs> แล้วก็เวลาเดินถือกล้องนะไม่อยากให้ทั้งเดินทั้ง ถือกล้องมันทำให้
อ๋อ
กล้องไอ้ ไม่นิ่ง
อืม
เราต้องยืนแล้วก็ บรรยายไปตามภาพ ทั้งเดินทั้งบรรยายนะมันกล้องมันเดืองหน้าเดืองหลัง
อ่ามันเดืองดัง
เออ
อันนี้ก็
เออเอฟ ซี ก็จะตาลาย
อืม
ให้ให้ยืนให้ยืนพูดให้มันจบเนื้อหาประมาณนั้น
วันนี้แม่ต้องต้องเทรนพ่อด้วย
เอออ่ะแค่นี้แหละ
ก็ให้คุณแม่คุณย่าล่ะเป็นคน แนะนำว่าให้ตอบอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะดูตามคุณย่า
เออ
เออให้หน่อยจะบอกให้แล้วก็ให้
แล้วก็อย่าอย่าพูดไปมาก
อ่า
พูดให้มันพอดี